สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชโอเชี่ยวชาญการขายออนไลน์ socialmedia expert นะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มาเร็วนะคะ เพราะว่าอยากจะบอก key สำคัญนะหนึ่ง key สำคัญให้สำหรับทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะโค้ชมี เรียกได้ว่า ตอนแรกเป็นการเรียนเนาะ เป็น coaching นะ <laughs> เป็น coaching ในการที่ consult เรื่องเพจ Facebook นะ แต่คุยไปคุยมานะคะ โอ้โห ได้อะไรเยอะมากวันนี้เลยอยากบอกทุกคนนะคะว่า1 key สำคัญนะคะที่ดึงของนะคะ ที่โค้ชได้ดึงของวันนี้ได้ดึงของและสร้างตัวตนนะคะ ให้กับเถ้าแก่100 ล้าน นะคะ แล้วเดี๋ยวโค้ชจะบอกความลับให้สำหรับทุกคน สวัสดีค่ะ ครูกัน สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาก็แชร์ไปนะคะ เพราะว่าข้อมูลนี้คือ มันโล่งอะ แล้วมันเป็นทางรอดของทุกๆคนค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ายุคนี้นะ เป็นยุค socialmedia และเป็นยุค ที่เราติดต่อสื่อสารกันอย่างรวดเร็วมาก แล้วก็ใช้โลกออนไลน์เป็นสำคัญ หลายต่อหลายคนนะคะ อาจจะคิดว่า เฮ้ย ฉันช้าไปหรือเปล่าที่จะก้าวเข้าสู่โลกออนไลน์ หรือฉันมาทันหรือเปล่าเนี่ย คนทำออนไลน์กันเยอะแล้ว หลายคนมีคำถามแบบนี้แล้วโค้ชก็เจอเยอะมากเลย และอีกหนึ่งคำถามนะคะ ที่โค้ชเจอคือ เขาชอบคิดว่าวันนี้ ถ้าเขาลงทุนเรียนรู้แล้ว ที่จะเริ่มต้นเกี่ยวกับโลกออนไลน์ เขาจะได้อะไร มันจะคุ้มไหม มันจะ ไปต่อได้หรือเปล่า หลายคนเจอคำถามนี้ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้โค้ชจะปลดล็อกแล้วก็ดึงของให้กับทุกคนไปด้วย สวัสดีค่ะ คุณอนัญญา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าวว้าวว้าว หัวหน้าห้องก็มานะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชเจนคนสวยนะคะ โอเค ฉะนั้นวันนี้นะ สวัสดีค่ะ คุณ อ้าว สวัสดีค่ะ พี่ปอมนะคะโอเค
มาเร็วมาก
มาเร็วมาก ทุกคนมาเร็วมาก ช่วยกันแชร์คนละ1แชร์นะคะ แล้วเดี๋ยวโค้ชจะบอกนะคะ วันนี้เนาะ โค้ชได้ วันนี้ก็สวยอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ รับนะคะ รับทุกคำชมนะคะ วันนี้จะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ โค้ชมี consult เรื่องเพจนะคะ เรื่องเพจ Facebook แต่พอคุยไปคุยมาเนี่ย โอ้โห มันได้ปลดล็อกหลายอย่างนะคะ โอเคมาค่ะ เดี๋ยวให้เราเจอกับเถ้าแก่100 ล้านกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เรียกได้ว่าเหมือนเป็น private consult ย่อมๆเลยก็ว่าได้นะคะ แต่เดี๋ยวคุณจะเห็นแสงสว่างดวงใหญ่ดวงใหม่นะคะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
จิราพรศรีปลั่งค่ะ อ่า
ไม่ใช่ค่ะ เป็นเถ้าแก่
อ๋อเป็นเถ้าแก่ต่าย
อืม
เถ้าแก่ต่าย100 ล้านแต่เพจของเราที่โค้ชทำ
อ่า เถ้าแก่ต่ายนะคะ เถ้าแก่ต่าย วันนี้เขาเป็นเถ้าแก่ต่ายนะคะ ก็คือพี่ต่ายคนนี้ยอมลงแรงนะ ลงทุนมาเรียนรู้ยังไม่พอ ลงแรงมาเจอโค้ช มาจากที่ไหนคะ
จังหวัดมหาสารคามค่ะ
บินตรงมาจากสารคามเลยนะคะ เพราะอะไรคะถึงได้มาหาโค้ช
เพราะว่าตัดสินใจแล้วตัดสินใจที่จะสำเร็จแล้วค่ะ
อืม อืม
ต้องมาหาคนสำเร็จเท่านั้น
เดี๋ยวนะคะ สักครู่อ่ะ
เพราะว่าตัดสินใจ
เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
อินเทอร์เน็ต อ่ะ โอเคมาแล้ว
เพราะว่า
ค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ โอเค มาค่ะ
ค่ะ
อืมหือ
เพราะว่าตัดสินใจค่ะตัดสินใจ ต้องเดินตามคนสำเร็จต้องมาเอาจิตวิญญาณของคนสำเร็จต้องมาเจอตัวเขาให้ได้คนสำเร็จ
อืม
ต้องมาอยู่กับเขาให้ได้ มาเสพความรู้สึกของคนสำเร็จเป็นยังไงที่แท้จริงที่จริงก็คอร์สออนไลน์ก็ลงของโค้ชเหมือนกันของโค้ชหลายๆโค้ชก็ลงแต่ว่าต้องการเจอตัวจริงอ่ะ
อืมหือ อ่าฮะ
คนสำเร็จตัวจริงๆตัวเป็นๆเป็นแบบนี้นี่เองซึ่งแบบ คุ้มมาก
อืม
กำไรถ้าพูดถึงว่าเป็นแม่ค้าเนาะคิดถึงแต่กำไร <laughs> ก็คือ
อ่าฮะ อ่ะเดิมเถ้าแก่ต่ายทำอะไรอยู่คะ
ที่ อ๋อ อ่า เถ้าแก่ก็ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าวัสดุก่อสร้างที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
อืมหือ
ขายเป็นผู้หญิงนี่แหละที่ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าโรงงาน
อืมหือ อืม
ประปาหมู่บ้าน
อืมหือ อืม
ค่ะทำทุกอย่าง
เขาเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะในมหาสารคามนะคะโอ้โหแบบสุดยอดมากๆแต่วันนี้นะที่โค้ชบอกนะคะว่าหนึ่งคีย์สำคัญคือคุณอย่าลืมตัวเอง
ค่ะของมหาสารคามค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะเถ้าแก่ต่ายเขาตัดสินใจเลือกโค้ชเพราะอยากเจอตัวเป็นๆเพราะติดตามโอ้โหพอเขาเล่านะอ่ะลองเล่าสิคะว่าติดตามโค้ชยังไง
ใช่ พยายามที่ใช้มือถือทั้งที่ ไม่เก่งเลยแต่ก็ติดตามโค้ชตั้งแต่ อยากรู้จักเขาอยากรู้จักโค้ชว่า เหมือนกับว่าขอพูดว่าเด็กคนนี้ทำไมเก่งจัง
ค่ะ
ก็เลยแบบ
อืม
คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาสำเร็จได้เร็วแล้วก็เก่งอย่างนี้เหรอเรามาดูซิว่าคนรุ่นใหม่เขาเก่งอย่างนี้น่ะคนอย่างเราน่ะต้องมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะอย่าเอาว่าอายุอะไรมากีดกั้นนะ
อืม
มาดูว่าเขามีความคิดกว้างไกลมาก
อืม
แล้วก็เขาเป็นคนสำเร็จที่แบบ ตัดสินใจแล้วแบบกำไรมากพูดถึงความเป็นเถ้าแก่ก็คิดแต่กำไร
อืม วันนี้ได้รู้จักคำว่าฟรีบวกกำไรแล้วก็ประเมินค่าไม่ได้ไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> นั่นคือ ใช่แล้ว <laughs> คอร์สไหนที่โค้ชทำไม่เท่าไหร่แสนสองแสนอ่ะ เจ๊เจ๊ต่ายนะได้มาหมดแล้ว
เห็นไหมคะ
<laughs> โค้ชให้หมดแล้วไม่รู้กี่แสนบาท
เขา มาดึงดูดความลับนะคะความลับเกี่ยวกับ socialmedia และการทำการปั้นเพจหรือว่า
อืม
key สำคัญนะคะที่คุณจะเอาไปแตกคอนเทนต์และทำเงินได้ไม่รู้จบ
ใช่
ฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะเกิดจากการตัดสินใจของเถ้าแก่ต่ายล้วนๆเลยและโค้ชจะบอกนะคะว่าทุกๆคนค่ะเมื่อคุณตัดสินใจและเมื่อคุณเห็นทางรอดทางโล่งคุณสามารถเป็นเถ้าแก่ร้อยล้านแบบนี้ได้เช่นเดียวกันแล้วเนี่ยเขามีของเขาเก่งมากเป็นผู้หญิงเก่งที่ลืมตัวเองไปหลายคนฟังดีๆนะคะถ้าวันนี้ใครที่มีความสามารถอะไรคุณเก่งอะไรคุณก็แค่ฉายแสงความเก่งของคุณออกมาให้ทุกคนรู้
ค่ะ
นะคะฉะนั้นอย่าเก็บเอาไว้ค่ะหรือไม่ต้องสับสนกับตัวเองค่ะหรือแต่ถ้าใครยังหาตัวเองไม่เจอยังปลดล็อกไม่ได้วันนี้นะปลดล็อกกันน้ำตาแตกเลย <laughs> แต่มันโล่งใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะโล่งมาก
แล้วเขารู้แล้วค่ะว่าจากนี้ไปทำไมคะ
คือ รู้แล้วว่าเราตัดสินใจแล้วเราก็จะเดินตามทางที่โค้ชแนะนำแล้วก็ปลดล็อกเราวันนี้
เขาได้เพจไปเลยนะคะ
<laughs> ได้เพจด้วย
<laughs>
ที่จริงค่าสร้างเพจ200,000ใช่ไหม
เก่ง ค่าสร้างเพจ200,000นะคะแล้วก็
<laughs> วันนี้เผลอไปเผลอมาได้ฟรี
เผลอไปเผลอมาได้ฟรีนะคะก็คือเป็นไงคะเพจชื่อว่าเก่งไฟฟ้า
อ่า เก่งไฟฟ้า
มาหาเถ้าแก่ต่าย
มาหาเถ้าแก่ตาย
ไปติดตามได้นะคะเดี๋ยวเขาจะมีเพจนะคะเก่งไฟฟ้ามาหาเถ้าแก่ต่ายซึ่งจริงๆแล้วคือไม่ได้สอนแค่เรื่องไฟฟ้าสอนทุกระบบที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์เลยถ้าใครอยากรู้ว่าซื้ออุปกรณ์
ไฟฟ้าประปา เครื่องมือช่างค่ะ
ทุกอย่างเลยรวมไปถึงนี่เขาเก่งเรื่องความสัมพันธ์คนในครอบครัวแล้วก็
การใช้ชีวิต
การครองใจลูกน้องด้วยนะคะฉะนั้นนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนมีความเก่งในตัวและหนึ่งคีย์สำคัญที่โค้ชบอกก็คือคุณอย่าลืมความเป็นตัวเองความเป็นตัวคุณนี่แหละเขา คือเหมือนโค้ชได้ปลดล็อกเขาอะว่าเขาพยายามอยากจะเป็นคนอื่นเขาก็หาตัวเองนะแต่เขาก็แบบมีความเก่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่เขาพยายามที่จะแบบอยากไปเป็นคนอื่นอยากฉันจะสอนเรื่องนี้ดีหรือสอนเรื่องนี้ดีซึ่งจริงๆแล้วคุณไม่ต้องเลือกค่ะชีวิตนี้คุณเก่งได้ทุกอย่างคุณไม่ต้องเลือกว่าคุณอยากจะแบบเป็นคนนั้นเป็นคนนี้คุณเป็นตัวคุณแหละและเอาความเก่งทุกอย่างที่คุณมีออกมาให้โลกรู้ออกมาทำเงินซะออกมาผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ประโยชน์หรือข้อมูลที่ใครหลายคนยังไม่รู้แต่คุณรู้เอาออกมาบอกทุกคนซะนะคะ
พยายามอย่าเป็นคนอื่น
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันนะคะสวัสดีค่ะคุณอ้อมแชร์แล้วจ้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีเถ้าแก่ต่ายร้อยล้านนะคะ
โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
เห็นไหมคะ ค่ะ นะคะโค้ชเจนบอกว่าเดินตามคนสำเร็จก็สำเร็จเท่านั้นใช่ค่ะเถ้าแก่ต่ายสวยค่ะพี่แปมบอกสวัสดีค่ะคุณหมอเชอรี่โอเคค่ะวันนี้นะคะ
<laughs>
ตัดสินใจซะแต่ถ้าใครที่ยังงงอยู่เหมือนตอนเถ้าแก่ต่ายแรกๆนะคะที่ยังงงอยู่มาเจอกันค่ะมาเจอโค้ชได้นะคะ
ใช่ มาค่ะมาให้โค้ชปลดล็อกค่ะ
อืม
นี่ยอมรับเลยว่าโค้ชเนี่ยเทพแห่งการปลดล็อกจริงๆ
โอ้โห
<laughs> บอกเลยนะ
จริงเหรอคะ
พยายามแล้วพยายามที่จะทำด้วยตัวเอง
ขอบคุณค่ะ อืมอืมใช่ค่ะเขาเล่า
เรียนเพจฟรีเยอะแยะ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยตอนแรกเป็นไงคะเออ
เรียนเพจฟรีมาสัก 2-3 ปีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าฉันเก่ง
เออฮะ อ่า
ฉันเก่งทุกอย่างอ่ะฉันจะปลดล็อกเองทำไมฉันจะไปเสียตังค์ทำไม
เออเออเออเห็นไหมคะ
ก็พยายามจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่เป็นนั่นคิดว่าเราเก่งหลายอย่างพอเลยตัดสินใจว่าเอาล่ะฉันตัดสินใจแล้วฉันจะเดินตามคนสำเร็จฉันจะต้องสำเร็จแบบทางลัดอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจ นั่งเครื่องมาหาโค้ชเลยเสร็จแล้วก็จะกลับนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็
อืม ค่ะ อ่าเห็นไหมคะ
มาปลดล็อกจริงๆค่ะ
อืม
มานะคะถ้าคุณอยากสำเร็จก่อนใครๆมานะคะรีบมาเลย
อืมใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวเดือนหน้าโค้ชจะขึ้นราคาแล้ว <laughs> โอเค
เอา มาเลยค่ะเพราะว่าราคาของโค้ชน่ะพอให้จริงๆน่ะครบทุกคอร์สเลย
โอ้โห แบบเรียกได้ว่าฟรีบวกกำไรจริงๆใช่ค่ะเพราะอะไรคะเพราะโค้ชรู้ค่ะว่าโลกออนไลน์อ่ะเราจะปังยังไงเราจะดึงของเราจะสร้างตัวเองยังไงเราจะผลิตเงินซ้ำๆแบบง่ายๆสบายๆอ่ะคำนี้ใช่เมื่อวานนะคะโค้ชก็มีแชร์ไปกับ
<laughs> ได้หมดทุกคอร์สเลย ค่ะใช่
พรีเมียมโปรแกรมของอาจารย์บัณฑิตเนาะก็แชร์ให้สำหรับ เขาว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่อะค่ะเขาพูดแต่ว่าใช่อยากสำเร็จง่ายๆสบายๆอยากแบบโลกนี้มันมั่งคั่งเหลือเฟือแต่คุณไม่รู้จริงๆว่าคำว่ามั่งคั่งเหลือเฟือมันคือยังไงคุณอินกับมันจริงๆยังไงเพราะอะไรเพราะว่าถ้าในใจของคุณน่ะ
ค่ะ
ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวพอทำสิ่งนี้แล้วสิ่งนั้นมันจะหมดไปหรือเฮ้ยเขาเก่งกว่าเขาดีกว่าเขาทำแล้วแล้วฉันจะทำซ้ำเขาได้ไหมถ้าคุณคิดแบบนี้เมื่อไหร่นะแสดงว่าในหัวใจคุณยังขาดแคลนค่ะ แต่ถ้ามันมั่งคั่งเหลือเฟือในหัวใจคุณจริงๆคุณจะไม่รู้สึกเลยว่าฉันทำอันนี้ก็ได้มันไม่ซ้ำใครเฮ้ยฉันทำแบบฉันก็ได้ฉันถนัดฉันเก่งแบบฉันก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ยังติดเรื่องนี้อยู่ยังติดไม่เป็นตัวเองยังลืมตัวตนลืมภาพความสำเร็จของตัวเอง ง่ายๆค่ะวันนี้ค่ะคุณแค่ไปนับดูความสำเร็จแล้วบอกกับตัวเองให้ได้แล้วดึงความเก่งแล้วก็ไม่ต้องพยายามไปเอาสิ่งอื่นมาปิดความเก่งของตัวเอง นะคะโอเคครูการบอกว่าเยี่ยมมากค่ะความสำคัญคือตัดสินใจและเลือกเรียนทางลัดประหยัดเวลาใช่ จากนี้ไปนะคะคุณจะเห็น เถ้าแก่ต่าย100 ล้านนะคะที่ทรงพลังแล้วออกมาเป็นแสงสว่างแล้วคุณไปติดตามได้นะคะเขาจะให้ความรู้หลายๆเรื่องเลยนะคะโค้ชบอกเลยว่าวันนี้ ปัง ปังแน่นอนเถ้าแก่ต่าย
ขอขอบคุณโค้ชนะคะว่า5
ได้ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเถ้าแก่ต่ายไม่เคยยิ้มกว้างเต็มปากได้แบบวันนี้เลย
อุ้ยขนลุกจริงเหรอคะอุ้ย
เถ้าแก่ต่าย กล้ายิ้มกว้าง
ไม่เมื่อกี้เขาไม่ได้บอกโค้ชนะ
ยิ้มได้กว้างเต็มปากที่เถ้าแก่ต่ายได้ทำขอบคุณมาก
โอ้โห โอ้ขอบคุณเช่นกันค่ะโอ้โห
ค่ะ
เห็นไหมคะ
5 ปีที่ได้ยิ้มเต็มปาก ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคน
ใช่ ขอบคุณจริงๆโอ้ยขนลุกโค้ชเห็นเขาแวบแรกโค้ชรู้เลยค่ะว่าเขาติดในเรื่องอะไรแล้วต้องดึงของยังไงซึ่งเขามีของเขามีความสามารถเขาเป็นผู้หญิงที่แบบเก่งอ่ะทรงพลังและร่าเริงแต่วันเนี้ยโอ้ภูมิใจมากๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ยิ้มได้เต็มปาก
ขอบคุณที่ได้ยิ้มได้เต็มปากในวันนี้ 5 ปีที่ผ่านมา
อ๋อ โอเค
หาตัวเองมา5 ปี
หาตัวเองมา 5 ปี
เพราะว่าไปรู้จักกฎแรงดึงดูดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะแต่ว่าเพิ่งหาแบบว่าเต็มที่อ่ะ
นี่เราคุย กันกี่ชั่วโมง3 ชั่วโมงนี้ทำให้คุณค้นพบตัวเองมันแบบ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะใช่
โอ้โห
ขอบคุณที่ทำให้ได้ยิ้มได้เต็มปากเหมือนโค้ชบอกว่านอนแฟนยังบอกว่ายิ้มทำไม
ว้าว ใช่อ่ะ
นี่แหละความรู้สึกนะ
อ๋อ
นอนแล้วยิ้มทำไมมันเต็มอกแล้วไงคะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าการยิ้มเต็มปากยิ้มเต็มอกยิ้มจากหัวใจ
นั่นแหละค่ะเข้าใจแล้ว นอนก็ยิ้มอ่ะ
นอนก็ยิ้มยิ้มจากโลกภายใน
<laughs> เหมือนโค้ชบอกอะค่ะ มีคำหนึ่งที่โค้ชพูดว่านอนก็ยังยิ้มเลยถามว่าเลยคิดว่า
นะคะ ใช่
ฉันจะไปยิ้มเหมือนเขาฉันเลยต้องมา
โอ้โห
ฉันจะนอนก็ยิ้มอ่ะ ฉันอยากนอนก็ยิ้ม อันนี้นั่งยิ้มเต็มปาก
โอ้โห ดีใจค่ะดีใจด้วยค่ะ
ดีใจมากดีใจมากค่ะ
ทุกคนก็สามารถมายิ้มเต็มปากได้นะคะ
มานะคะยิ้มได้เต็มปากเลยไม่ห่วงสวยเลยว่าจะเอามุมไหนยิ้มออกมาเต็มปาก
โอเคมุมไหนก็สวยค่ะเพราะเรายิ้มจากโลกภายใน
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้โค้ชให้กุญแจทองโค้ชให้ความลับโค้ชให้ทุกคีย์ที่เขาไปสร้างนะคะมีได้มากกว่า100 ล้านอีกนะคะเดี๋ยวคุณลองดูเถ้าแก่ต่าย100
ค่ะแน่นอน
ล้านเนี่ยมีได้มากกว่า100
<laughs> ค่ะ
ล้านอีกมีเป็นพันล้านแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะโอเคอยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาค่ะแล้วมาสถาปนาตัวเองซะว่าตัวตนของคุณคือใครนะคะเอาความเก่งของคุณมาฉายแสงซะแล้วทุกคนทำได้ทำอย่างโค้ชทำอย่างเจ๊ต่ายทำอย่างเถ้าแก่ต่ายได้แน่นอนนะคะโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ <laughs>
แล้วก็อย่าลืมยิ้มให้เต็มปากจากโลกภายในนะคะ
ใช่นอนก็ยิ้มละทีนี้รู้แล้วว่าโค้ชนอนยิ้มเป็นยังไง
โอเคครูกันนะคะครูกันบอกว่ายินดีด้วยกับความสำเร็จในครั้งนี้โอ้ขอบคุณค่ะครูกันเองก็เคยหลงทางมาเสียเวลามากๆนะคะแต่ว่า
<laughs> ค่ะ
ก็มาหาตัวเองให้พบด้วยกัลยาณมิตรนะคะที่ถูกคนถูกทางแค่นี้ก็ขุมทรัพย์แล้วจงรักษากัลยาณมิตรไว้ยิ่งกว่าทรัพย์สินมหาศาลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเค รอดจ้าใช่ไหมคะคุณหมอเชอรี่
อ่ารอดแล้วค่ะคุณหมอ
<laughs> รอดแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> เจ๊ต่ายรอดแล้ว <laughs> อ๋อสุดยอดค่ะ
ยอดสุดยอดใช่ไหมสุดยอดใช่ค่ะโอเคค่ะฉะนั้นนะคะทุกคนนะคะอย่าลืมความเป็นตัวเองอันนี้โคตรสำคัญเลยนะคะคือเป็นตัวคุณนี่แหละไม่ต้องไปพยายามเป็นใครนะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะค้นพบเลยค่ะว่าภาคสองของชีวิตหรือภาคต่อในชีวิตคุณน่ะโอ้โหมันจะโล่งมันรอดมันสว่างยังไงนะคะแต่ถ้าใครที่ต้องการให้โค้ชเป็น
ค่ะ
mentor หรือต้องการจะมา private consult นะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะยินดีช่วยทุกคนนะคะโอเค
ต้องมาค่ะ ต้องมาเจ๊ต่ายก็เข้าคิว
เจ๊ต่ายก็เข้าคิว mentor โอเค
เข้าคิว mentor <laughs>
แล้วนะคะเจอกันใหม่ใน live หน้านะคะ ขออวยพรละกันเนาะก่อนจบ live นะคะสวัสดีค่ะคุณสัสิวิมลนะคะเพิ่งมาใช่ไหมคะเดี๋ยวไปฟังย้อนหลังนะคะทุกคนขออวยพรละกันเนาะว่าทุกคนก็มีร้อยล้านพันล้านได้แค่วันนี้อนุญาตตัวเองซะ นะคะ
ค่ะ
แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ